กระดูกพรุนต้องตรวจเมื่อไร ยาขนาดไหนถึงได้ผล กระดูกพรุนเป็นปัญหาสุขภาพที่รุนแรงโดยเฉพาะในผู้สูงอายุ แต่คุณรู้ไหมว่าการตรวจวัดความหนาแน่นของกระดูก BMD และการใช้ยาป้องกันการหักกระดูกมีประเด็นที่คุณอาจพลาดไปบ้าง และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุด แต่ที่น่าตื่นเต้นคือการตรวจ BMD ไม่ได้จำเป็นต้องทำเสมอไปโดยเฉพาะในประชากรทั่วไปหลักฐานล่าสุดจาก The Lancet กรกฎาคม 2568 ระบุว่าการตรวจ BMD และระดับวิตามินดีไม่จำเป็นต้องทำเป็นประจำ แต่ควรตรวจเฉพาะเมื่อมีอาการหรือปัจจัยเสี่ยงเช่นผู้หญิง 65 ปีชาย 70 ปี หรือมีประวัติการหักกระดูกง่าย และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดการประเมินความเสี่ยงการหักกระดูกไม่ควรพึ่งพาเพียงแค่ค่า BMD เท่านั้นคณะทำงาน National Bone Health Alliance แนะนำให้พิจารณาปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ด้วยเช่นอายุพันธุกรรมการใช้ยาบางชนิด และประวัติการหักกระดูกในอดีต ซึ่งเป็นสิ่งที่เครื่องมือการคำนวณความเสี่ยงเช่น FRAX หรือ K1 Risk Calculator สามารถช่วยวิเคราะห์ได้อย่างละเอียด อย่างไรก็ตาม การใช้ยาในการรักษาโรคกระดูกพรุนยังมีประเด็นที่ต้องระวังเช่นยากลุ่ม Bisphosphonates อาจส่งผลข้างเคียงหากหยุดยาเป็นเวลานานในขณะที่ยากลุ่ม Anabolic เช่น Romosozumab มีประสิทธิภาพสูง แต่ห้ามใช้ในผู้ที่มีโรคหัวใจหรือหลอดเลือดสมอง ดังนั้นการรักษาโรคกระดูกพรุนควรมีการประเมินความเสี่ยงที่ครอบคลุมรวมถึงการติดตามผลอย่างต่อเนื่องและระบบ Fracture Liaison Services FLS เป็นสิ่งสำคัญในการลดการหักกระดูกซ้ำและลดภาระโรคในระยะยาว คำถามที่น่าสนใจคือ คุณคิดว่าระบบสาธารณสุขของไทยควรมีการปรับปรุงอย่างไร เพื่อรองรับปัญหาโรคกระดูกพรุนในผู้สูงอายุอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ชวนให้แสดงความคิดเห็นลงไปในการแสดงความคิดเห็น